ที่รับชมย้อนหลังนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องใช้ชีวิตให้มีความสุข วันนี้เราก็พามาต้น ห่อเงินห่อทองไม่ใช่สิถุงเงินถุงทองเนาะ
ห่อเงินห่อ
ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ กับช่องนี้เนาะ เราก็จะมาพบกัน
ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะกับช่องนี้นะ
<laughs> สิรินะคะสิริ ใช้ชีวิตให้มีความสุข by mut
ชีวิตให้มีความสุขบ่ายมด
สิริก็จะอ่านเป็น by mut by mut วันนี้เราก็พามาชม ต้นไม้สวยๆ งามๆ ที่ปลูกไว้เนาะ ตายบ้าง โดนไก่เหยียบไปหลายต้นเลยนะคะพี่ๆ ก็จะมาตกแต่ง อันไหนกิ่งเหลืองๆก็จะตัดทิ้ง ต้นจริงมันก็จะใหญ่มากนะ เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้แห่งโชคลาภเนาะ ห่อทอง มันเละมากเลย สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาแล้วเราก็มาชมถุงเงินถุงทองแล้วก็ต้นห่อเงินห่อทองกันนะคะ มันค้างไหมนี่ สวัสดีพี่ๆสามท่าน นี่นะคะ ต้นถุงเงินถุงทองที่เราเห็น จะพาไปดูต้นไม้ ส่วนต้นนี้ ห่อทอง อันนี้เขาเรียกว่าห่อเงินตัวผู้ห่อเงินตัวเมีย ตอนนี้ก็ชำต้นไม้ไว้หลายต้นเนาะ ฝนก็ตกทางก็เละมาก ไก่เหยียบมาเลย นี่เป็นต้นหอมที่ปลูกไว้กับต้นบอนสี สวัสดีพี่ๆ500ดวงใจ พาพี่ๆมาชมต้นห่อเงินห่อทอง อันนี้ห่อเงินห่อทอง ส่วนอันนี้ถุงเงินถุงทอง พาเดิน ชม นี่นะคะพื้นน้ำท่วมเนาะเละอยู่ ยังเละอยู่เลย อันนี้ก็เป็นต้นอะโวคาโดเนาะที่เพาะไว้ นี่นะคะอะโวคาโด เริ่มโตแล้ว โอ้ยใบแห้งเลย อะโวคาโด นี่อะโวคาโดเนาะที่เพาะจากเมล็ดนี่กำลังงอก กำลังโผล่ ต้นกำลังโผล่ เราต้องตัดแต่งกิ่ง อะโวคาโด อันนั้นต้นที่โตแล้วเนาะที่ เพาะจากเมล็ด เนื่องจากชอบกินอะโวคาโดเนาะก็เลย นำมาเพาะนะคะเพาะเมล็ดก็ปรากฏว่ามันก็งามอยู่ ตอนนี้สูงเท่าหัวแล้ว มันมีรังนกอยู่นะเนี่ยมีรังนกอยู่ตรงนี้ อะโวคาโดที่เพาะไว้ก็จะขึ้นหลายต้นมีต้นทุเรียนเนาะ อันนี้เขาเรียก พริกชี้ฟ้าของแท้นะคะ ชี้ฟ้าเลยอะ ต้นใหญ่อยู่นะ พริกชี้ฟ้าของแท้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะพริกลงดินเหรอเมื่อกี้ชี้ฟ้า ส่วนอันนี้พริกลงดิน ชี้ดิน พริกชี้ฟ้ากับพริกชี้ดิน อันนี้พริกชี้ฟ้า ดอกมะล่วง ใบมันงาม พริกชี้ฟ้า อันนี้พริกชี้ดิน ทางนี้ก็เป็นป่าที่แบบ กำลังรก <laughs> ป่ากล้วย ทางนู้นก็น้ำท่วมเนาะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสมุนไพรที่ปลูกไว้ อะโวคาโด ต้นเงาะก็มีนะอยู่ทางนู้น ทางนู้นก็จะเป็นมะกรูดเนาะที่ล้มมันล้ม ทางนู้นจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด อ๋อขาดขิงนะคะไม่มีขิง ขมิ้น ชมสวนสมุนไพร ขมิ้น ไพร ข่า ค่ะเข้าป่าแล้วทางนู้นเป็นมะละกอตะไคร้ ทางนู้นก็จะเฉอะแฉะมากเลย นี่สาคูต้นสาคู ที่มันกินหัว อันนี้กระชาย มันก็เป็นดงผักบุ้งเนาะกำลังแฉะอยู่ ต้นไพร นี่ข่า มันเขาเรียกอะไรนะกล้วยเครือยาว ก้านมันยาวนะไม่ใช่อะไรยาว อันนี้เป็นต้นสาคูนะคะกำลังงามเลย สาคู ตอนนั้นปลูก นี่ไงอะโวคาโดยังอยู่ ส่วนต้นนั้นน่าจะตายแล้วมั้งตัวน้ำ หาเข้าป่าให้ยุงกัดเล่น ทะเดบทะเดบทะเดบ ขอบคุณพี่ๆที่เข้า3 ล้านดวงใจ EP นี้เราจะขึ้นไม่นานครับ สักประมาณ 20 นาทีเดี๋ยวเราก็ลงขอบคุณพี่ๆที่มาให้กำลังใจ ช่องใช้ชีวิตให้มีความสุข เรามาชมต้นเงินทองแล้วก็ถุงเงินถุงทองกันนะคะ EP นี้เราเตรียมเก็บลูกมะกรูดแล้วเนาะ นี่นะคะพี่พี่ เดี๋ยวคลิป เย็นนี้ของมุลโผจะพา ตะไคร้หอมไล่ยุง มีผิวมะกรูดแล้ว ผิวมะกรูดเสร็จก็ตามไปเก็บกะเพรากันนะคะ มะกอล้มเนาะ มันล้มต้นมันดกจัด นี่อุปกรณ์ทำตะไคร้หอมไล่ยุง กะเพรา นี่นะคะนี่นะคะ เราตัดนะคะ ไม่ให้เขาเรียกว่าทำสาวมัน ใบมันก็เอาไปทำ กะเพราได้ ถ้ามันแก่ ถ้ามันออกดอกมันจะทำให้ต้นโทรมเราก็แก่ไว้เนาะ เราก็ทำสาวมัน เขาเรียกว่าทำสาวกะเพรา สวัสดีพี่ๆ2 ล้านดวงใจ นี่นะคะอุปกรณ์ทำ ตะไคร้หอม ได้กะเพราแล้ว นี่นะคะกะเพรา กะเพรา กะเพราแบบดกมาก ตาลายบอก นี่นะคะได้มะกรูดได้กะเพรา หรืออะไร เหมือนเลขตีลังกาเหรอวันนี้ ได้กะเพรามะกรูดกะเพราแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอาตะไคร้หอม ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีสัญญาณหรือเปล่า เราจะเอาแต่ใบนะ มะกรูดกะเพราเสร็จก็ไปเอาตะไคร้หอม นี่นะคะกอเบ้อเร่อเลย กอใหญ่มาก แล้วก็ตัด ตัด ตัด เราไม่ใช้เยอะ เพื่อนๆจะตาลายไหม กล้องมันตีลังกา ขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะพี่ๆ กอตะไคร้ พี่ๆเราก็ได้ตะไคร้มาพอสมควร นี่ ไคร้หอมได้อยู่ ตะไคร้ มะกรูด กะเพรา เยอะ นี่ก็เป็นต้นอะโวคาโดที่ปลูกไว้โตมากๆ กะเพราเราอย่าปล่อยให้เขาเรียกว่าออกดอกเนาะ ถ้าออกดอกแล้วมันจะโทรม เราต้องเด็ดยอดบ่อยๆ ไม่ให้มันออกดอก เขาเรียกว่าทำสาวกะเพรา ตอนนี้ก็ทำสาวกะเพรา ได้2ต้นแล้วนะคะพี่ๆ พี่ๆก็จะตาลายเลยนะ บนสวยๆก็จะอยู่ข้างบนเนาะ แม่ย้ายขึ้นไปหมดแล้ว ขอบคุณพี่ๆ2ล้านดวงใจ พามาเที่ยวสวน เก็บมะกรูด ตะไคร้หอม กะเพรา เพื่อเอาไปทำ ตะไคร้หอมไล่ยุงในเย็นวันนี้เนาะ ขอบคุณพี่ๆ3 ล้านดวงใจนะคะ จะขึ้นสัก20 นาทีเนาะ นี่ให้ดูต้น ห่อเงินห่อทองเนาะงามมาก ถุงเงินทองเงินห่อทอง แล้วก็ตอนนี้มันก็จะแบบเฉอะแฉะเลอะมาก หน้ามันเยิ้มเลยนะคะทุกคน นี่นะคะเราได้แล้วตะไคร้กะเพราลูกมะกรูด น้ำมันตะไคร้หอมไล่ยุงต้องเข้าแล้ว น้องเป็ดน้อย เอาเป็นมองน้องเป็ดทำเป็นมอง ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามานะคะ ใครที่เข้ามาย้อนหลังฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ก็พาไปตัดตะไคร้หอมไล่ยุงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมมะกรูด แล้วก็กะเพราเนาะ เตรียมที่จะทำ ตะไคร้หอมไล่ยุงต่อไปนะคะ โอ้ยร่วง ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมเนาะ นี่เราก่อน พามาดู ต้นกระบองเพชรน้อย อันนี้ของเล่นตัวใหม่ กำลังแบบอยากปลูก ไม่แน่ใจว่ามันเลี้ยงง่ายไหม ของเล่นตัวใหม่ กระบองเพชรน้อยหรือแคคตัส สำหรับ EP นี้ก็ต้องขออนุญาตลงนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะ